หรือยังไง
สามสูตรลงกว่าเก่านี่งวดต้องหันคือกัน
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางของพระธุดงค์ครับ FC ครับผม แนวทางของพระธุดงค์ที่เป็นอย่างไรไปฟังงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายให้ของปู่เพิ่นเข้า2ตัวคือ3ตัวเนาะครับเนาะ ไปฟังปู่เพิ่นที่เว้าสู่ฟังครับก่อนที่เข้าไปชมคลิปของ ปู่ธุดงค์ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพาน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะรอชมไปพร้อมๆกันครับ FC ครับผม ปู่สิให้แนวทาง มา2ตัวก้อนบอกคือ3ตัวนะครับเนาะหรือว่าสิให้เบิดเทเดียวรถครับ FC ครับผมอ่ะ รอจักหน่อยนะครับเด้อปู่เพิ่นว่ารอแป๊บหนึ่งว่าสั่นครับ FC ครับผม
ลูกหลานอยู่กรุงเทพอยู่จันทน์เขาได้ซื้อนะ
เป็นจังไรล่ะปู่
เขาซื้อขึ้นซื้อลงแล้ว
โอ้
ให้เขาตัวสุดท้าย
งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวบ่นี่ โอ้ให้
มันซื้อขึ้นซื้อลง
โอ้ให้2
ก็มีเท่านั้น
27 28มันไปออก26
ออก26
เขาละซื้อลงไปเลยได้ที
เขาบ่ได้
โอ้ครับผม
ไป เล่น ไปเช็คบัญชีมันเอาเข้าบัญชี
โอ้ ว่าเอา
15,000อยู่
โอ้ได้หลายเตือตัวนี้ก็ โอนมาหลายกว่านั้น
เอา คันมันเขา บ่เล่นตัวอื่นนั่นหังตีได้หลายกว่านั้น
แห่งที่นักกว่าดิ ปาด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  อ้าว FC เอ้ยงวดที่แล้วบูให้ไว้27 28 มันออก26เนาะ
มันนั่น มันนั่นหยุดแล้วสองงวดแล้ว
โอ้สูตรเนี่ย บ้านนี้เปลี่ยนสูตรไหม
ก็อยู่ใกล้ๆอย่างนี้เอาสูตรเก่านี่ละ
เอาสูตรเก่านี่เราว่าดิ
อายุใกล้ๆนี่
มันเสียแต้มโพดว่าดิ
เสียดแต้ม
ครับผม เอา สูตรเก่าสูตรที่เคย3ตัวแตกนะครับเบอร์ FC ครับผม
สามตัวว่าท่านได้เฮ็ด
เอา3ตัวบ่ได้บ่ปู
ยัง
เอา2ตัวก่อน
ค่ายากอยู่
เอา2ตัวไปก่อนครับ FC ครับผม เม็ดเดียว โทษโทษ
ไอ้ นั่นตัวร่องมัน
เอาลอง 7 เด่นไปเลย 63 รอง 7
เด่น 63 เลย
รอง 74
หวยว่า วันที่ไปบ่รอดแล้วเงิน
มันขาดปวดบ่ติ
ยังไงยังว่า 26 วันนี้ โอ้ อันว่างวดก่อนกัน ไอ้ 81 มาออก
เอา 91 อีกต่างหาก
ออก 91 อีก โอ้ย
เอา
ไอ้ซุ่มเขาอยู่จันทน์เขาก็ได้ เดี๋ยวเขามีลูกกระสุน
เออ
เขาอัดขึ้นอัดลงแล้วก็ตรง
เออ
มันก็ไปบ่รอดเขาแล้ว บนล่างเขาก็เอาหมดเนาะ
เออ
เขามีลูกกระสุนเนี่ย
เออ
เจ้าของบ่มี
เขามีแล้ว เขาสนุกกันมันว่าบัดนี้ เอาไปหยังดอกปู่ เป็นนำปู่บ่ซื้อนำนี่ล่ะมันค่อยดี
เออ
ไปซื้อนำ
เลยว่าอัน งวดที่ฮอดนี่วันที่ 1 นี่ คือสิบ่ซื้อนำดอกสู
เออ ให้เอฟซีเพิ่นซื้อ ให้ลูกหลานเพิ่นซื้อเอา เพิ่นก็ได้อยู่ปานนั้นน่ะ
เออ
เออ ว่าโอนมาให้อยู่ ได้ใช้ได้สอยนำอยู่ บ่ต้องซื้อแล้ว ปู่ดีที่สุดแล้ว บอกอย่างเดียว
ว่าซื้อหัวร้อน
ครับ แต่ว่าทางจันทน์นี่ได้บ่ขาดเนาะปู่เนาะ
เอาซุ่มนี่เขามีเงินเหรอดิ
ครับ
กับอันซุ่มอยู่อันโรงงานพลาสติกอยู่กรุงเทพฯ นี่เขาก็มีเงินเด้
ครับ เออ เขามีทุนมีหยังแล้ว
มีทุนมีหยังแล้ว เขาก็ มันก็ เขาก็ว่ามันซื้อบ่ยากเลย ซื้อขึ้นซื้อลงแล้วซื้อกง
เออ คันอยากซื้อ
บนล่างเท่านั้น
คันอยากซื้อหลายตัวก็ซื้อขึ้นซื้อลงกลับไปกลับมาเอาอยู่หั่นว่าติ
เออ บ่หนีไปไสว่า
เออ คันอยากว่า โอ้ย ทุนหน่อยเด้อ ก็เม็ดเดียวเลยบ่ปู่
เออ ก็เท่านั้นแล้ว
เม็ดเดียว
โอ้ เลี้ยง
เฮ็ดจักสูตรปู่ได้เห็น
เอาสูตรเก่านั่นแหละ เฮ็ดสามงวดมันได้อะ
โอ้
เฮ็ดสามงวดได้ ลงตัวเก่าเนี่ย
ลงตัวเก่าเลย สามสูตรบ่ คือจังได
สามสูตรลงตัวเก่านี่ งวดว่างหันคือกัน
เออ
งวดว่างหันก็สามสูตรก็มาลง 81 คือเก่า
เออ
เฮ็ดสูตรแรกก็ได้ 81 เฮ็ดสูตรสองก็ได้ 81 เฮ็ดสูตรสามก็ได้ 81 เอาตัวนี้ละวะ
เออ
ไปบ่รอดดอกวะ
เออ งวดนี้
จังได จังไดมาขึ้น 91
เออ ขึ้นแต้มเลยวะติ
อันนี้ก็คือซุมเขาเจ้ามีเงินก็ เอ้ย ว่างั้นก็
เออ
มันว่า
มันเป็นไปได้บ่ปู่ เป็น 63 ได้ โอ้ 93 ได้บ่
เออ ได้
ได้คือกันเนาะ
เพราะว่ามันอัน 6 กับ 9 มันตัวเดียวกันเด้
เอาหัวขึ้นหัวลงเอา แต่ว่าปู่ให้มาเม็ดเดียวนะครับเด้อ เอฟซี กลับไปเอาหัวขึ้นหัวลงเอาครับ เพราะว่าอันตัวรองปู่ก็ให้ไว้แล้ว
ตัวรองให้แล้ว
สามตัวนี่มื้อใดได้ปู่
เดี๋ยว บ่หลายมือดอก
ประมาณวันที่เท่าไหร่ปู่
อาทิว่ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่ 19 นึงไหม
ผมก็ 19 นึง
24 25ได้บ่ปู่
เออนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะอยู่24 25นี่ล่ะ
24 25จะมาตามสองตัวสามตัวของปู่ธุดงค์ครับ FC ครับผม มางวดแรกนี่ปู่ให้ไปสองตัวก่อน เพราะว่าสองตัวมันซื้อง่ายเด้
เอาไปฟันกัน
เออ
ผู้
บ่ทันได้
เจ้าเสียงดี
บ่ทันได้เสี่ยงฝันกันยุ้มลอตเตอรี่ไปก่อน เอาลอตเตอรี่ก็ออกมาแล้ว 63 เม็ดเดียวครับ FC ครับผม อันนี้ก็สามสูตรเฮ็ดลงตัวเดียวกันเลย
เฮ็ด ลงตัวเดียวกันสามสูตรคือกันล่ะครับงวด 91ไอ้นั่นก็เฮ็ดสามสูตรก็ลง81 81 81เอาไปบ่รอดเด้อว่ะ
สูตรนี่มันสูตรล่างสูตรบนปู่
ไอ้สูตรเน้นๆมันสูตรล่างเนี่ย
สูตรสองตัวนี่สูตรล่างบ่
แต่ว่าข่อยหังต้องเฮ็ดบวก
โอ้เฮ็ดบวกบนล่างไว้
นำ
แต่ว่าเป็นสูตรล่างนะครับด้วย FC ครับผม
มันบ่หลายตัวนะ
ขั้นสามตัวนี่ค่อยเป็นบน
แม่น
สูตรนี้เป็นล่างครับ
สองตัวนี่มันสิบนล่างนะ
เขียนไว้ให้ครับ FC ครับว่าเป็นล่าง
แต่ว่า
อย่าสับสนนะครับเด้อล่างนะครับ FC ครับผม
คันสามตัวยังมันบน
เน้นล่าง
ซุ่ม ลานย้วนจันทร์เขามีกระสุนแล้วเขาบ่ย่านแหละ
เออ
ขนาด 3-4 หมื่นเขาก็คนในแจงบ่ล้นย้อนเนาะ
เออ
มันจะของหนึ่งได้100 200
<laughs>
ขึ้นง่าย
ครับ
อันนั้นหมื่นสองหมื่นเขาว่า สะทกสะท้านนี่ยังเนาะ
ครับ ล่างเม็ดเดียวนะครับเด้อ FC ครับผม พิจารณาเบิ่งครับ อันนี้เป็นล่างอาจจะเข้าใจผิดนะครับเด้อ สูตรสองตัวนี้เป็นสูตรล่างครับ FC ครับผม เม็ดเดียว 63 เอาหัวขึ้นน้ำแม่ละครับ เป็น 93น้ำนะครับเนาะ
แม่น
ตัวรองคือ 74 ครับพี่ผม เด่นเด่นคือ 63 ฟันไปเม็ดเดียวโคโลเลยครับ FC ครับ สำหรับแนวทางของพระธุดงค์ครับ FC ครับผม โศกมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อเขาพรรษาแล้วเนาะครับเนาะก็ให้มีแต่โศกแต่หมานร่ำรวยร่ำรวยครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม